สวัสดีครับพบกับผมมานาสตอรี่ครับ วันนี้เรามาเยี่ยมพี่หลวงมาไกลครับผม
อ๋อ ตอนนี้ช่องมีสามร้อยยี่สิบสี่ท่านนะครับ เอ่อ
นะ
เอาหาดีหามุมหามุมมาเหมาะเอาเด้อ
ครับผมได้ครับได้ได้
หามุมมาเหมาะเอาเด้อ ตอนแรกว่าจะพึ่งพาอินเทอร์เน็ตของร้านที่นี่เขาก็ปิดเสียแล้ว
โอ้
เออ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
อันนี้อาคาร
สนามกีฬาแห่งชาติ
ตรงนี้เรียกว่าสำนักอาคารสำนักงานใหญ่การกีฬาแห่งประเทศไทย บริเวณนี้ก็เป็นนู่นจนถึงราชมังคลาหนุ่นยาวพื้นที่ร้อยสองร้อยไร่อะ ยาวไปติดมหาลัยรามนี่ ข้าม ตึกสูงสูงมหาลัยราม เออ โซนนี้ก็จะเป็นสนามกีฬาทั้งหมด อ่าแต่ปกติพี่หลวงก็จะมาวิ่งจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กแถวนี้แหละ แต่ตั้งแต่ติด YouTube มาเนี่ยไม่ได้วิ่งตอนเย็น
ฮะ
เพราะรอบห้าโมงเย็นไลฟ์สดในในช่องของพี่หลวงมาไกล ก็ไม่ได้วิ่งไม่ได้ออกกำลังกาย
แล้วพี่เป็นยังไงบ้างได้ยินข่าวว่า
ก็เรียบร้อยวันนี้วันนี้ก็
อะไรนะ
ถูกลงโทษลงทัณฑ์ไปตามระเบียบราชการ เอายังไงไหนๆเพื่อนพ้องก็มาเล่าให้ฟังว่า
ครับ
มันมีความผิดจริง ในส่วนของพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาตินะครับ
ครับ
อันมีความผิดในการ เขาเรียกว่า วินัยทั่วไป การประพฤติตนไม่เหมาะสม นะฮะการประพฤติตนไม่เหมาะสม อันนี้ดุลพินิจเท่าที่ทราบนะ เราเราถูกตั้งธงในในเรื่องนี้เท่าที่ทราบเนี่ยก็หมายความว่าอืมจะมีความผิดไปทางวิพากษ์วิจารณ์องค์กร องค์กร
อืม
เห็นไหม ในคลิปต่างๆที่เราทำเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่า ว่าไปวิพากษ์วิจารณ์องค์กรอะไรอย่างไร แต่มันมันเหมือนกับว่ามันไปกระทบกับมันไป เราเป็นผู้น้อย
ครับ
การที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติการของ ของหน่วยงานที่รับผิดชอบนู่นนี่นั่นน่ะ
ครับ
มันเป็นมารยาทที่ไม่ควรกระทำว่าอย่างนั้น
ฮะ
ใช้ใช้คำอย่างนี้นะ มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรกระทำเป็นอย่างยิ่งในเมื่อคุณกระทำในการวิพากษ์ แบบเนี้ย ก็เกิดความไม่สบายใจต่อสังคมเพราะว่าอย่างนั้น ก็มีความผิดไปก็รอครับว่าคำสั่ง ความผิดจะถึงไหนอย่างไรหนักแค่ไหนก็รอดูอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
แต่เบื้องต้นก็เป็นความผิดเกี่ยวกับ วินัยไม่ร้ายแรง นะครับ
ครับ
แต่ถ้าวินัยร้ายแรงก็โทษสูงสุดก็ไล่ออก ไล่ออกปลดออกให้ออกติดคุก
อืม
<laughs> หักเงินเดือนลดขั้นเงินเดือน ไอ้ส่วนวินัยไม่ร้ายแรงก็อาจจะเป็นพวกให้วิ่งรอบสนาม ให้ยึดพื้นดันพื้นเขาเรียกว่าออกกำลังกายว่างั้นเถอะ
ครับ
หรือไม่ก็สั่งขังสั่งเอ้ยไม่ใช่ขัง สั่งเอ่อเพิ่มหน้าที่เวรยามอะไรอย่างเงี้ย อยู่ยาม เฝ้าโยงเฝ้ายามอะไรทำนองนั้นนะ
ครับผม ครับผม
ก็ประมาณนั้นครับ ก็รอ รอถึงที่สุดว่าจะเป็นอย่างไร อืมใช่ไหม อ่า รายละเอียดลึกๆก็ยังยังพูดมากไม่ได้
ครับผม
เพราะเขายังไม่มีข้อสรุป
ครับผม
จะได้อ่าจะรับทราบอีกครั้งหนึ่งตอนเขาเรียกไปฟังคำสั่ง เหมือนกันนี่แหละ <laughs> ไอ้นู่นนัดวันที่สามแต่อันเนี้ยเขาทำเสร็จคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย เขาดำเนินการเสร็จเมื่อไหร่ก็จะตามให้ไปรับทราบคำสั่ง ถ้าคุณคิดว่าคำสั่งไม่ยุติธรรมกับคุณคุณก็ใช้สิทธิ์ในการอุทธรณ์คำสั่งอะไรก็ว่าไป ก็เป็นขั้นตอนปกติของการปกครองบังคับบัญชา เข้าใจนะ
ครับพี่
ครับผม
ทีนี้อยากจะฝากอย่างเดียว เอฟ ซี ทั้งหมดอ่ะ ไม่ต้องไปด่าใครไม่ต้องไปแค้นใครนะเข้าใจนะไอ้เออ เหมือนกับว่า โกรธแทนพี่หลวงไม่ต้องไม่ต้อง อ่าพี่หลวงอย่าปล่อยให้มันเงียบเงียบ
ครับผม
เงียบไปเลยอ่ะมันจะได้จบเรื่องไปอืมส่วนช่อง อ่าวันนี้ก็ได้รับได้รับอ่าแนวทางมาว่า คุณทำ YouTube หรือโซเชียลอื่นก็ตาม สองอย่างที่คุณห้ามเฉพาะพี่หลวงนะ
ครับ
อ่าเอาเอาเรื่องแรกเลยวิอ่าการที่อย่างเงี้ยกรณี กรณีเกี่ยวกับองค์กรน่ะ ข่าวร้ายๆของขององค์กรองค์กรตำรวจห้ามพูดถึง ต่อไปต้องอวยอย่างเดียว
อะฮะ
ตำรวจไทยดีที่สุดในโลก
อืม
ตำรวจไทยไม่มีทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
ครับ
ผมการันตีเอาหัวเอาหัวล้านผมเป็นประกัน นะจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
กรณี ตำรวจถุงดำอะไรนี่ห้ามพูดถึง
อืม
แต่ว่าคนอื่นพูดได้นะแต่ห้ามห้ามเราพูดแค่นั้นเองต้อง
ครับ
มันกติกานี้
ครับ
<laughs> ก็ ก็ฝากพี่น้องกันแล้วกันใครอยากรู้ไปหาไปหาดูเอง
ครับ
อันนั้นอันนั้นนะ
ครับ
ไอ้ไอ้นี้ไม่ถือว่าเป็นการแถลงข่าวใช่ไหมเพราะเราถ่ายทอดผ่านช่อง YouTube เราด้วย
ครับ
แล้วก็ เอ่อไม่มีสิทธิ์ในการแถลงข่าว อยู่ดีจะมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนู่นนี่นั่นไม่ได้ผิด ผิดระเบียบคำสั่งมี
ครับ
มาตรฐานมันมี แต่เราก็ถือว่าเราไม่ได้แถลงข่าวนี่เราทำช่อง YouTube เรานี่ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ถ่ายทอดพร้อมกันนี่นี่
ครับ
ยืนคุยกันเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมยืนคุยกันอยู่เนี่ย
ครับ
เข้าใจเนาะเข้าใจเนาะ
โอเคครับผมขอบคุณพี่หลวงมากๆนะครับนะก็เป็น
ครับผม อืมอะ ยังไงก็แล้วแต่ ก็ทุกคนก็ให้กำลังใจนะพี่หลวงเนาะ
ให้กำลังใจนะครับนะ
เออ
ยังไงก็สู้ๆครับผมนะ
ก็ก็ดีแล้วครับจะได้จะได้จบ แล้วก็ยูทูบเบอร์ที่จะพูดถึงเรื่องเรื่องคดีอ่ะ ที่หลวงห่วงอย่างเดียวนะสำหรับยูทูบเบอร์เพื่อนเพื่อนเพื่อนพ้องเนี่ย ละเมิดอำนาจศาล ใช่ไหม
ครับ
คดีมันอยู่ในศาลหมดแล้ว อย่าไปเอามาเล่นโดยที่ ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายนะแล้วมันจะลำบาก
ครับผม
ขนาดพี่หลวงยังโดนขนาดนี้ นะอย่างถ้าพี่มานาไปทำเรื่องคดี จะโดนขนาดไหนรู้ไหม
ครับ
มีหลายอย่างที่เราคุยออกออกอากาศไม่ได้
ครับ
มันก็ไม่ต้องคุย
ครับพี่ อา
<laughs> ว่างๆคุยกัน
สู้ ๆ
ว่างๆนั่งคุยกันแต่ตอนนี้มันคุยไม่ได้
ครับผม ยังไงก็สู้ๆเนาะพี่หลวงนะครับเป็นกำลังใจให้นะ
ตอนตอนแรกพี่หลวงจะลาออก จะลาออกจะลาออกทีนี้มันพอพอไปติดต่อแผนกการเจ้าหน้าที่มานะ การเจ้าหน้าที่บอกพี่หมดสิทธิ์ลาออก ทำไม บุคคลมันมันมีระเบียบว่าอย่างนี้ บุคคลซึ่งถูกตั้งคณะกรรมการ ไม่มีสิทธิ์ลาออกจนกว่าการสอบสวนจะยุติ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่มันยุติ <laughs> ตอนแรกกะว่าจะออก ไม่ได้ ออกไม่ได้ออกไม่ได้ ออกไม่ได้แล้วก็ บรรดาเพื่อนฝูงผู้ค้ำประกันนะ แห่แหนมาหาเลย <laughs> เขาค้ำประกันเราเราเป็นผู้กู้ สหกรณ์ กู้ธนาคารอย่างเงี้ยเขาก็เอ้ยได้ข่าวไม่ดีเลยห้ามห้ามหนึ่งห้ามตายห้ามออก ตายได้ตายได้ตายหนี้ศูนย์หนี้ยก ไม่ว่าจะตายด้วยเหตุผลคนใดก็ที่มันตายอะนะ ยกเว้นผูกคอตายไม่ได้นะ
ครับ
<laughs> ฆ่าตัวตายไม่ได้ ตายทุกตายทุกประเภทอะได้ยกหนี้ หนี้เจ้ากันเลย
ครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าผูกคอตายจบ ผู้ค้ำประกันจะเดือดร้อน ก็เหมือนเหมือนเคสตำรวจนครสวรรค์อะตอนเนี้ย บรรดาผู้ค้ำประกันกระจองงอแงกันหมด เขาหักเขาหักหนี้จากเราไม่ได้เขาก็ไปหักกับผู้ค้ำ ไอ้ผู้ค้ำประกันกับตำรวจเพื่อนกันก็เห็นไส้เห็นพุงกันอยู่ ก็ลำบากเพื่อนก็ต้อง ไต่ตองให้มากขึ้น แค่นั้นเองนะครับ
โอเค
ประมาณนี้อ้าวอิสระไปไหนแล้วเนี่ย
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับยังไง
แล้ว
มีกาแฟก็มา
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่หลวง
ถามอีกประเด็นหนึ่งครับว่า
อ่าได้ได้
ด้วยเนาะ
ที่ว่า อันนี้ถามได้เนาะ
คลิป
ได้ได้
ที่ว่าที่ว่าช่องจะโดนปิดจริง
นี้สวัสดีครับ
ๆ เหรอพี่?
เอ่อมันอยู่ระหว่างการสอบสวน ช่อง มันอยู่เอาพูดให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆ
ครับ
ช่อง YouTube พี่หลวงมาไกลมันเหมือนวัตถุของกลาง ใช่ไหม
ครับ
เอ่อในเมื่อเขามีเอ่อ กลุ่มผู้ร้องเรียนเขาชี้ว่ามันผิดที่นี่
ครับ
ก็เลยต้องต้องเลยต้องหยุดไว้ก่อน
อืม
จนกว่าการสอบสวนจะจะได้ข้อยุติ ทีนี้ของพี่หลวงเองวันนี้กับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะ
ครับ
ในส่วนของพี่หลวงอ่ะ ถ้าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาตรวจสอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแจ้งเองว่าโอเค on air ได้หรือไม่ได้
ครับ
นะครับประมาณนั้น
อืม
ต้องรอก่อนรอก่อน ไม่ได้ถูกปิดนะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าการที่จะปิด YouTube ถ้าปิดหนึ่งเราเป็นคนปิดเอง สอง YouTube ปิดเราด้วยความผิดของเรา
ครับ
สาม ถ้า มีหมายศาล สั่งไปที่ YouTube ปิด นี่มีอยู่สาม
ฮะ
มีสามอย่าง
อย่าง มีสามอย่าง เราปิดเองเราเลิกทำปิดลบ ลบปิดช่อง
ขนาดเราปิดเองเรายังกลับมาใช้ได้
เออ เราปิดเองเราเปิดได้น้องก้าวเนี่ยใช่ไหม
พี่อิสระ
เออ แต่ทีนี้ว่าในส่วนของเอ่อทางทางต้นสังกัดพี่หลวงนะเขาก็ไม่เขาก็ไม่ได้มีสั่งอะไรไม่ได้สั่งอะไรพวกนี้ เพียงแต่บอกว่า ไอ้ตรงนี้ขอตรวจสอบก่อน
ครับ
ว่าอะไรมั่งที่คุณไป นู่นนี่นั่นอ่ะ ข้างในนั้นอ่ะ มีอะไรบ้าง <laughs> เออ แต่เขา นะก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาตรวจสอบไป
ครับพี่
ผิดแค่ไหนเราก็รับผิดเท่านั้น
ครับ
ใช่ไหม แต่พี่หลวงเราไม่เลื่อยไม้เล่นนะนะ
<laughs>
เลื่อยไม้ไม่ใช่แค่นี้เนี่ยเยอะเลย
เออ
ต่อเยอะ
ฮะ อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศเนาะถามข่าวถามข่าวมาก็ให้กำลังใจพี่ดาบเราครับวันนี้ฮะวันนี้ก็อ่ะ
เอฟ ซีไม่ต้องเครียดนะครับ
อ่ะไม่ต้องเป็นห่วงเด้อนะวันนี้ก็กำลังใจท่วมท้นนะฮะวันนี้เราก็มาเติมกำลังใจให้กันนะ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะเดี๋ยวก็ผ่าน เดี๋ยวก็ผ่านไป
ถามสาธุสุขดิบนะวันนี้ก็อ่ะ ก็ดีขึ้นแล้วล่ะนะก็รอฟังข่าวว่าเป็นยังไงต่อไปวันนี้นะครับ
ช่องก็ไม่ได้ปิด
ไม่ได้ปิดครับไม่ได้ปิดพักไว้ก่อนระหว่างสอบสวน
วันนี้ทีมทีมเราก็มาให้กำลังใจ พี่ดาบนะฮะ อ่ะนี่คือบรรยากาศล่าสุดครับวันนี้ครับอ่ะ
ระหว่างสอบสวน ใครยังไม่ติดตามช่องพี่หลวงมาไกลก็ไปติดตามซะ
ส่งกำลังใจให้กัน ฮะ
ให้เห็นช่องเงียบๆเลิก เลิกติดตามหมดซะแล้วมั้งป่านนี้ เออ
ครับผม อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ
แต่เมื่อวาน เมื่อวานก็ลงคลิปสั้นๆไปงานศพสองนาที
เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับเด้อนะฮะ